บิ๊กลิน confirm แชมป์เดียวที่แฟนๆในรายการ MotoGP นั้นจะต้องสู้ฮกคือแชมป์ประเภทนักแข่งที่ฟาบิโอ กวาตาโรสามารถพายามาฮ่านั้นขึ้นสู่จุดสูงสุดในการแข่งขันได้กับรถสูตร 2 ล้อแต่ก็ยังไม่วายที่จะชมคู่แข่งนะครับอย่างทีมดูคติกระสุนใหญ่จากโบโลญญาประเทศอิตาลีว่าเป็นทีมที่แกร่งที่สุดในปัตตภีกับการที่ดูคตินั้นสามารถคว้าแชมป์หรือว่ากวาดแชมป์มาได้นะครับถึง 3 แชมป์ไม่ว่าจะเป็นทีมผู้ผลิตนะครับทีมแข่งและสามารถเป็นแชมป์ทีมรองได้นะครับลินจาวิทหลังจากที่สามารถพายามาฮ่านั้นคว้าแชมป์โลกมาได้นะครับในซีซั่น 2021 ลินจาวิทออกมาเปิดเผยนะครับในถ้าหากว่ายามาฮ่านั้นไม่เสียมาวริกบินยาเลสนะครับไประหว่างฤดูกาลนะครับทางยามาฮ่านั้นอาจจะกวาดแชมป์ประเภททีมผู้ผลิตมาได้อีกหนึ่งรายการก็เป็นไปได้ส่วนการเป็นแชมป์ประเภททีมนะครับลินจาวิทก็ไม่ได้ worry อะไรนะครับกับคู่ปรับอย่างดูคตินะครับที่หวังพืชหวังผลนะครับและยังส่งนักแข่งอีกมากมายนะครับในสังกัดลงสนามนอกจากนี้ลินจาวิทยังยืนยันกับจุดยืนของเขานะครับถ้าหากว่าสามารถเลือกแชมป์ได้นะครับเขาก็ยังจะเป็นแชมป์ประเภทนักแข่งอยู่นะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าจดจำมากกว่านะครับต่อซีซั่นและแฟนๆก็น่าจะคิดถึงหรือว่ากล่าวถึงมากกว่านะครับกับซีซั่น 2021 ที่ฟาบิโอ กวาตาโรนะครับชายชาวฝรั่งเศสนั้นสามารถพายามาฮ่าไปคว้าแชมป์โลกได้นะครับในซีซั่น 2021 นอกจากนี้ลินจาวิทยังออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับเขาบอกว่าในช่วงกลางซีซั่นนะครับทางยามาฮ่านั้นได้สูญเสียมาวริกบินยาเลสไปและทางยามาฮ่านั้นก็ไม่สามารถเก็บคะแนนได้นะครับอย่างน้อยก็ 3 สนามนะครับกับการเสียมาวริกบินยาเลสไปถึงแม้ว่าทางยามาฮ่านั้นจะมีนักแข่งสำรองนะครับหรือว่ามีคนมาทำหน้าที่แทนมาวริกบินยาเลสแต่คนที่มาทำหน้าที่แทนมาวริกบินยาเลสนะครับในซุ้มของยามาฮ่าก็ไม่สามารถทำผลงานได้เหมือนกับมาวริกบินยาเลสหรือว่าไม่มีความแข็งแกร่งมากพอนะครับในการแข่งขันเท่ากับตัวหลักอยู่แล้วนอกจากนี้ลินจาวิทยังให้ความเห็นเพิ่มเติมอีกนะครับเขาบอกเอาไว้ว่าในทางกลับกันแล้วนะครับทางดูคตินั้นมีนักแข่งที่แข็งแกร่งมากๆนะครับกับทีมโรงงานอย่างเช่นเปโก้บัญญาแล้วก็แจ็คมิลเลอร์นะครับดาบิดจากออสเตรเลียและนักแข่งทั้งสองคนนี้นะครับยังสามารถทำผลงานระหว่างซีซั่นได้ดีอีกด้วยนอกจาก2คนนี้นะครับในทีมโรงงานทีมรองก็ยังสามารถทำผลงานด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นซาโก้นะครับมาตินและบาสเตนินี่นะครับคนที่กล่าวมาอยู่ทีมรองและยังสามารถขึ้นโพเดียมได้อีกด้วยและทุกคนนะครับยังสามารถมีส่วนช่วยในการคว้าแชมป์ประเภททีมผู้ผลิตอีกต่างหากอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าลินจาวินนั้นก็ยังที่จะภูมิใจหรือว่ายังสู้โคกกับการเป็นแชมป์ประเภทนักแข่งอยู่นะครับและลินจาวินนะครับก็ยังมั่นใจนะครับกับการเป็นแชมป์ประเภทนักแข่งนะครับว่ามันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วนะครับในรายการ MotoGP หรือว่าการแข่งขันในรายการ MotoGP เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับผู้คนหรือว่าแฟนๆนั้นก็จะจดจำว่าใครเป็นแชมป์โลกนะครับในฤดูกาลนั้นๆมากกว่าและถ้าหากว่ามีแชมป์ให้เลือกหลายแบบนะครับลินจาวิทนั้นก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าทางลินจาวิทและยามาฮ่านั้นก็ยังจะเลือกแชมป์ประเภทนักแข่งอยู่นะครับครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่องของผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ